เล่นอะไรครับ เล่นอะไรครับคนเก่งของแม่ ฟองที่ไหนอะฟองมันออกมาจากตรงไหนครับ ไหนฟองมันออกมาจากตรงไหน อุ้ยแม่สะอึก <laughs> ไหนหนูทำยังไงเล่นยังไงเวลาเล่น อ๋อเล่นอย่างนี้โอ้แล้ว โอ้ทำแบบนี้เลยเหรอลูก มันมี bubble ออกมาด้วยนี่นาใช่ไหมว้าวสนุกไหมเนี่ยว้าว มี bubble ออกมาด้วย มี bubble ออกมา จ้า ใครเอาออกมาให้เล่นครับลูก
ตา
ตาเหรอลูก อุ้ยชอบไหมสกายชอบไหมเอา bubble หมดแล้ว ค่อยๆนะตาบอกว่ายังไง ให้ค่อยๆเล่นใช่ไหม อะดาโอ้โหโอ้โหโอ้โหน่าฟินน่าฟิน ไอ้ยาเหยียบ bubble เหยียบ bubble อายะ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  อ้ำ หมดแล้วเหรอลูก พอแล้วไม่เล่นแล้วเหรอไม่เล่นแล้วปิดฝาไหม ปิดฝาไหมงั้นแม่ปิดฝาได้ไหม ให้ใครปิดให้แม่ปิดหรือว่าสกายปิดเอง สกายปิดได้ไหม โอเคเก่งจังเลยเล่นเท่านี้พอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไว้ค่อยเล่นใหม่ใช่ไหมครับลูกเก่งมากๆหันมา bye bye หน่อยเร็วสำหรับคลิปนี้ส่งจูบด้วย จูบบอกพูดบอกว่ากดติดตาม
กดติดตาม
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้สกายด้วยนะคะ
ให้กาด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย